โปเกมอนโกเพิ่มฟีเจอร์ใหม่อัพพลังให้เสาและยิมได้แล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็วันนี้นะฮะมีระบบใหม่เข้ามานะฮะเป็นระบบ Power Up PokeStop หรือว่ายิมนะฮะก็จะเป็นการเพิ่มพลังให้กับเสาแล้วก็ยิมโดยจะเพิ่มเป็นเลเวลนะครับก็คือ จากเท่าที่ดูก็คือมี3เลเวลนะฮะเลเวลแรกก็คือธรรมดานี่อาจจะได้แบบ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คืออาจจะเป็น ได้ของน้อยหน่อยนะครับ พออัพไปก็อาจจะได้ของเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไม่ใช่ทุกเสาหรือว่าทุกยิมจะมีนะฮะ จะสุ่มเป็นบางเสาบางยิมเท่านั้นที่ power up ได้นะครับ เช้านี้ผมก็ไปลองมานะครับเดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่านะฮะ นะฮะนี่ผมไปลองมานะฮะกับเสานี่ฮะมันก็จะมีการ บอกว่าให้ทำอะไรก็ข้ามๆไปครับปกติเราก็ไม่อ่านกันอยู่แล้วเนี่ยฮะมันจะเป็นเลเวลอย่างนี้นะครับแล้วจะมีคะแนนในแต่ละเลเวลนะฮะโดยเลเวล0นะฮะไป1เนี่ยนะฮะจะมี50คะแนนนะฮะเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะฮะ นี่ฮะ มาที่ยิมนะฮะพอดีอันนี้ติดบอสพอดีเลยนะฮะก็กดไปนะฮะจะมีปุ่มเนี่ยบวกๆแบบนี้นะฮะ กดไปนะฮะแล้วก็เริ่มสแกนครับ นะฮะวิธีการสแกนก็เหมือนการถ่ายวิดีโอฮะ เนี่ยฮะเรายืนจุดที่เป็นเสาแล้วก็กดนะฮะแล้วก็สแกนไปนะฮะเดินวนไปเรื่อยๆก็ได้หรือถ้าเสาหรือว่ายิมไหนที่เราสามารถเดินวนรอบได้นะครับ ก็เดินวนให้รอบไปเลยแล้วระบบอ่ะมันก็จะสแกนนะครับว่า ไอเสาของเราเนี่ยวัตถุเนี่ยมันเป็นรูปร่างยังไงนะฮะมีสีอะไรก็ว่าไปนะฮะมันอาจจะเก็บไว้ นะฮะอันนี้ผมก็เดินเนี่ยมันจะเห็นวงสีแดงๆข้างล่างไหมฮะก็วนให้มันครบอะฮะ พอครบแล้วมันก็จะถามว่าจะอัปโหลดเลยหรือเปล่านี่ฮะในระหว่างนี้มันก็จะสแกนให้ดูว่าที่ถ่ายไปเป็นเห็นไหมฮะไอ้สีฟ้าๆมันก็จะจับสีไว้จับวัตถุไว้ นะฮะเห็นข้างหลังไหมฮะที่เป็นตึกอะไรเงี้ยมันก็จะแยกออกจากท้องฟ้าไปนะครับ นี่แบบนี้ นะฮะก็เข้าท่าดีนะแล้วก็ถ้าใครยังไม่อัปโหลดก็เก็บไว้นะฮะถ่ายเก็บไว้แล้วค่อยไปอัปโหลดที่บ้านก็ได้นะฮะแต่อันนี้ผมอัปโหลดเลยครับ นี่ฮะก็อัปโหลดใช้เวลานานหน่อยนะฮะเพราะว่าไฟล์ค่อนข้างใหญ่นะครับ อย่างตัวนี้ของผมประมาณ40กว่าเมกนะฮะก็ใครจะอัปโหลดผ่าน Wi-Fi ก็จะง่ายกว่าถ้าใครค้างนะครับก็เก็บไว้ได้นะ อัปโหลดทีหลังแล้วก็ไปอัปโหลดที่บ้านได้นะครับ ง่ายๆไม่ยากอะไร นะครับ พออัปโหลดเสร็จปุ๊บเสาก็จะได้คะแนนนะฮะแล้วก็รอ นะฮะนี่ฮะอัปโหลดเสร็จแล้วนะฮะเสาก็จะได้คะแนนนะรู้สึกว่าถ่ายอันแรกจะได้20คะแนนนะฮะนี่ฮะ แล้วผมลองถ่ายซ้ำนะใช้คนเดิมถ่ายซ้ำไม่ได้นะ ผมต้องเอา ID ใหม่มาทำนะฮะอันนี้มาทำ ID ใหม่นะให้ดูอีกทีนึง นะฮะนี่สแกนบางคนจะเดินไม่ต้องเดินรอบก็ได้นะครับอย่างอันนี้ผมก็จะเดินแบบ ซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาให้มันครบวงได้นะครับ นี่ก็ คนที่สแกนได้น่าจะต้องเลเวล20หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองดูแล้วกันฮะแล้วก็เครื่องมือถือก็ต้องรองรับระบบสแกนด้วยนะครับ ซึ่งใคร อยากดูระบบสแกนเสาด้วยก็มีคลิปนะมีคลิป นะฮะเนี่ยฮะก็เป็นแบบนี้ไปจนครบวงฮะ เรียบร้อยนี่ฮะมันก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้ก็คือจะอัปโหลดเลยหรือเปล่านะฮะ ของผมนี่แบบ ตัวนี้พอดีไม่รู้เน็ตหมดหรืออะไรนะฮะมันอัปโหลดไม่ได้ อัปโหลดละค้างนะครับ อ่ะประมาณนี้ฮะ แล้วก็ เสาต่างๆก็มันจะมีน่าจะเปลี่ยนไปนะพอดีของผมไม่มีเสาที่ไปสแกนนะมีแต่ยิม นะครับก็เลย ไม่มีให้ดูนะฮะ ก็ เอาง่ายๆหลักการง่ายๆก็คือประมาณนี้นะฮะในรูปก็คือถ้าเป็นเสานะครับก็จะมีทั้งหมด3เลเวลนะครับ3เลเวลอัพไปจนถึงเลเวลที่3เนี่ย คือมันเหมาะกับใครบางที่บางพื้นที่เสามันน้อย พอเสาน้อยเวลาหมุนของเนี่ยมันได้ของน้อยใช่ไหมครับถ้าเราขยันอัพพลังมันทุกวันเงี้ยนะฮะช่วยกันอัพพลังมันก็จะได้ของเยอะขึ้นประมาณนั้นละกันนะฮะเป็นการแลกเปลี่ยนในอันติเขาจะได้ข้อมูลเสาเราไปนะฮะเราก็ได้ของมาประมาณนี้แหละครับสั้นๆนะฮะสำหรับวันนี้เรื่อง Power Up PokeStop มือถือต้องรองรับด้วยนะฮะมือถือต้องรองรับด้วยนะฮะถ้ามือถือไม่รองรับก็ทำสแกนเสาไม่ได้นะครับผมมือถือรุ่นเก่าๆอาจจะไม่ได้นะโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้ นะฮะถ้าชอบอย่าลืมนะฮะ เรียกเพื่อนมาดูด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ